สวัสดีครับวันนี้ พบกับผมนะครับช่อง BaiJak channel นะครับวันนี้ผมจะพามาดูนะครับ แนวเชื่อม เขาเรียกว่าแท้งนะฮะ เขาเชื่อมกันแบบไหนเขายกเหล็กมายังไงนะครับวันนี้พามาดูนะฮะ นี่นะครับจะเป็นชิ้นงานนะฮะ ที่เอาเหล็กขึ้นนะ นี่จะเป็นตัวยกขึ้นนะ แนวเชื่อมก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ลากจากด้านบนลงมานะ นี่เป็นงานแท้งนะแท้งน้ำนะ สังเกตว่าจะทำ taper ด้วยนะ เพื่อความยึดเกาะของลวดเชื่อมได้ดีขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากครับฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ